สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz C220 เป็นโฉม W202 ปี 1996 ครับ เป็นตัวนอกครับ เบาะหลังพับได้ เป็นเครื่องเดิม M ตอง 1 เกียร์อัตโนมัติ กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลยาว เบาะคู่หน้าไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้งคัน กระจกพับข้างไฟฟ้า แอร์แบ็ก2ครบ มีเครื่องเสียงกล้องหน้ากล้องหลัง ภาษีปี 67 เอกสารครบ คันนี้ดูจากสภาพโดยรวมแล้วดูโอเคดีครับ ดูเรียบร้อย ดูรักษามาพอสมควร ก็ลองดูนะครับ เจ้าของระบุไว้ว่ามาทดลองขับให้ถูกใจดูก่อนครับ คันนี้อยู่บางแสนชลบุรีครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ